นี่นะฮะ
มาจริงๆก็แบบนี้เลย
ครับผม โอ้ทำไวมากครับ ตัวนี้ใครที่ไม่ชอบแบบเผ็ดนะก็จะ
ใช่ส่วนมากจะเป็นเด็กกินไม่กินผักอย่างเงี้ย
ตัวนี้จะเป็นเด็กเด็กกินเนาะ
ใช่ ก็ไม่ใส่ หน่อไม้นี่ของเด็ดเลย
เนาะ
หน่อไม้ของเด็ด
นี่ลูกค้าบอกหน่อไม้นี่ของเด็ดเลยนะครับ
ไม่มีอะไรเลยของทอด
สวัสดีนะครับตลอนถ่ายคลิป YouTube คลิปนี้ผมก็ยังอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับก็อยู่ที่ตลาดโต้รุ่งกาญจนบุรีนะครับ
ฮอทดอกเหลือ ข้าวโพด
มาเจอร้านเด็ดนะครับ
เออใช่ไม่ได้เอามา
เป็นร้านกะเพรานะครับนี่นะฮะเป็นรถสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับ ก็กระเพรา yellowcar นะฮะขาย 20 บาทนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศภายในร้านกันนะครับมาตามผมมาครับ
กะเพราเผ็ดเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเจ๊
ครับหนึ่งครับ
เอากะเพราแบบเผ็ดหรือไม่เผ็ด เอาไม่เผ็ดเนาะยี่ห้อคะ ได้
ครับสวัสดีครับผม
ครับผม
ขาย 20 บาทหมดเลยใช่ไหมครับทางร้าน
ใช่ครับ
โอ้โหทุกเมนู 20 บาทนะครับ
ใช่ครับ
โอ้ขายถูกมากนะครับเฉพาะกับข้าวอย่างเดียวนะฮะ
ขายราดข้าวอย่างเดียวครับไม่ได้ขายข้าว
ครับราดข้าวอย่างเดียว
ตักราดข้าวอย่างเดียวครับผม
ใส่ห่อ
ห่อละ20 บาทครับ
ห่อละ 20 บาทค่ะ
อ๋อ ราดข้าวห่อละ20 บาทนะครับทุก
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
คน ขายถูกมากนะครับ
มีอะไรบ้างคะ
ถ้าส่วนใหญ่จะมีกะเพราหมูกะเพราพริกกะเพราไม่พริกแล้วก็หมูรวนเค็ม
นี่ฮะ
บางทีก็มีอย่างอื่นก็มีเสริมพวกหน่อไม้ผัดขี้เมาอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
เป็นร้านกะเพรา
มีเสริมบ้างอะไรเงี้ย
ราดข้าวนะครับ
ครับผม
ในราคา 20 บาท จะทำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เมนู แต่ละวันมีกี่อย่างครับประมาณกี่อย่าง
ก็ประมาณ6ถาด
หก
ประมาณ6ถาด6 อย่างนะ
ถาดหกอย่างใช่ค่ะ
โอเค
วันนี้ก็หกถาดนะคะที่นับดูแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ6ถาดนะ
ตัวนี้ก็จะเป็นกระเพราหมูสับนะครับที่กำลังทำอยู่ตอนนี้
จะเป็นกะเพราส่วนใหญ่จะกะเพราหมูก็มีอย่างอื่นก็บางทีก็มีผัดผักรวมบ้างอะไรบ้างเงี้ย
ครับผม
มี ผัดพริกแกงไก่ก็มีแจมมาแต่หลักๆกะเพรายืนพื้นครับ
หลักๆก็จะเป็นกะเพรายืนพื้นนะฮะ
ใช่ครับผม
ชื่อร้านเก๋มากนะฮะร้านเก๋มากเลยนะครับใครเป็นคนตั้งให้ครับตัวนี้
ลูกค้า
เป็นลูกค้าใช่ไหม
พอดีไปทำรถสีเหลืองมาก็เลยตั้งเองเลย
โอ้
แอปฟู้ดแพนด้าแล้วพนักงานเขาตั้งให้
ครับผม
อ๋อ
เพราะมันไม่มีชื่อร้านเขาก็ไม่รู้จะใส่ชื่อร้านแล้วก็เห็นว่าร้านมีชื่อเรื่องเขาก็เลยตั้งเป็น Yellow Car
โอเคเลยครับก็เป็นเอกลักษณ์ทางร้านเลยนะฮะ
อ๋อ ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านไปเลย
ก็อยู่ใกล้ๆกับขนส่งกาญจนบุรีนะครับก็อยู่ตรงนี้ก็เขาเรียกเป็นตลาดโต้รุ่งไหมครับ
ซอยตลาดสดผาสุกฮะซอยตลาดผาสุกตลาดสดผาสุก
ครับผมนี่นะครับ
อยู่บริเวณตรงข้ามกับร้านทองไม่อิ่มสาม
นะฮะ
ลุงรอแบบเผ็ดใช่ไหมโอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ
หลักๆเลยก็จะเป็นกะเพราเลยนะครับทุกคน
ทางเราใช้ ใช่ เราใช้วัตถุดิบดีหมูอะไรดีหมดเราใช้หมูเกรดเอครับ ไม่ใช่หมูช่วยราคาเท่านี้จริงๆแต่เราใช้หมูเกรดดีครับ
ครับ โอ้โหขายราคานี้สุดยอดมากนะครับ20
ก็คือ
บาท
ไม่ได้มีมันผสมนะคะเป็นเนื้อ
ขายถูกมาก
เนื้อล้วนครับ
ล้วนๆแห้งๆเลยใช่ค่ะ
ครับ พ่อค้าใจดีนะขาย20 บาท
ตอนนี้พอเศรษฐกิจอย่างนี้ใช่ครับ
ลูกค้าอยู่ได้ ช่วยลูกค้าใช่ไหมครับ
ลูกค้าอิ่มพ่อค้าอยู่ได้คนละครึ่งทาง
อาศัยขายมากๆเขาว่านะฮะขายมากหน่อยเงี้ย
ครับ แสดงว่าถ้าเฉพาะกะเพราหมูนี่ ต่อวันนี่ทำเยอะไหมครับตัวเนี้ย
วันนึงก็ประมาณ15 โล
15 กิโลนะเฉพาะหมูนะ
โอ้แค่กระเพาะแค่
ใช่ครับ
ครับผม
กะเพราหมูนะคะ15 โล ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
นี่ครับโอ้ หอมๆเลยนะครับทุกคน ลูกค้ามาถึงมาจอดที่หน้าร้านก็สั่งได้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
ห่อละ20 บาทราดข้าว
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขาประจำนั่นแหละครับพูดง่าย
ครับกะเพราลงไปนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นลูกค้าขาประจำทั้งนั้นเลยนะ
ประจำฮะ ใช่ครับ
นะฮะร้านเด็ด
หอม
<laughs> หอมมากครับ
หอมหอมหรือหิวคะ
หอมครับ
ยังไม่อิ่มอีกหรือ
ตัวนี้เราจะคั่วให้แห้งไหมครับ
ใช่ครับก็เนี่ยผัดประมาณนี้แล้วเดี๋ยวก็เอาขึ้นได้แล้วครับ
ครับผมนี่กะเพราลงไปนะฮะก็ผัดประมาณนี้นะครับ
ครับ
ทางร้านเราจะเป็นพริกสดหรือว่าพริกแห้งครับถ้าเป็นกะเพรา
พริกสดผสมพริกแห้งครับ
ผสมกันไปเลยนะสองอย่างสองแบบ
ใช่ครับสองอย่างฮะ สองพริกนะพริกแห้งกับพริกสดผสมกันฮะ
พริกแห้งเอาความเผ็ดร้อนหรือเปล่าคะ
มันหอมฮะเผ็ดหอมครับ
อ๋อเผ็ดหอม
เผ็ดหอมนะฮะพริก สดกับพริกแห้งนะครับ
แห้งแล้วนะคะในกระทะ นี
ลูกค้ามารอ่แล้วน่าจะรอกะเพรา
ประมาณนี้ครับ
ใช่ค่ะลูกค้ารอกะเพรา
เสร็จแล้วนะครับ
ครับผม
นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูปริมาณ20 บาทสวัสดีแม่ค้าครับผม
สวัสดีค่ะ
ถามแม่ค้าชื่ออะไรนะ
ชื่อปอมมี่ค่ะ
ปามี่โอ้โห
ได้เลย
ชื่อเพราะด้วยนะครับ <laughs> นี่นะฮะข้าว ปริมาณ20 บาท
นี่ใช่
นี่ครับ
มาจริงๆก็แบบนี้เลย
ครับผม โอ้ทำไวมากครับ
ใช่เพราะว่า คนซื้อในจำนวนมากก็เลยจะต้อง
ขายไวห่อสวย ครับ เพราะว่า
เร็วนิดนึง
อันนี้คือทางร้านเรานั่งทานที่ร้านได้ไหมครับ
ได้ค่ะแต่ตอนนี้มีโต๊ะเดียว
ได้นะ แต่ว่ามีโต๊ะเดียว
ใช่ส่วนมากเขาจะซื้อกลับบ้านมาก
ส่วนมากลูกค้าจะซื้อกลับบ้านนะครับใส่เป็นห่อแบบนี้เลยนะ
มันง่ายก็มีช้อนให้
แสดงว่าแบบนี้ ลูกค้ามานี่จะสั่งทีละหลายห่อเลยนะ
ใช่
แล้วแต่บางคนก็10คนก็5คนก็ 3แล้วแต่ครั้บ
โอ ครับครับเพราะว่าปริมาณ20 บาทนี่กินแบบอิ่มๆจุกๆเลยนะฮะ
ก็ เศรษฐกิจแบบน้อยๆฮะ
นี่ครับนี่คนอย่างเจ้านี้ก็
เอาอะไรดีคะนี่แอบก่อนเราแอบก่อน
30 บาท 3ชุดนะครับ 60บาท
คุณลุงเอาอะไรครับ
วันนี้จะมี6อย่างนะครับตัวนี้จะเป็นอะไรนะครับ
อ่า
เต้าหู้ทรงเครื่อง
เต้าหู้ทรงเครื่องนะครับตัวนี้
ครับผม ขี้เมาหน่อไม้
ผัดขี้เมาหน่อไม้นะครับตัวนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้หมูป่าผัดสตอ
หมูป่าผัดสกอตัวนี้แหละครับ
กะเพราเผ็ดกะเพราไม่เผ็ด
กะเพราเผ็ดกะเพราไม่เผ็ดนะ
อันนี้หมูซีอิ๊วฮะ
อันนี้เป็นหมูซีอิ๊วนะครับ
หมูซีอิ๊ว
ครับผม
โอ้โห
นี่6 อย่างนะคะ
ครับ
หนึ่งห่อนะ
อันนี้ของทอดหมด
ของทอดหมดแล้ว
ของทอดหมดแล้วนะครับวันนี้
ใช่
ที่จริงเยอะกว่านี้ใช่ไหมครับวันนี้หมดแล้ว
ใช่ครับเตรียมได้วันนี้หมดเร็ว
โอ้โห นี่ครับห่อละ20 บาทขายดีมากนะครับ ถือว่าเป็นขวัญใจของ คนกาญจนบุรีอีกหนึ่งร้านเลยนะครับร้านนี้
ขายอยู่แถวบ้านเราเนี่ย
จะเยอะนะ
เดี๋ยวผมต้องแอบให้ลูกค้าหน่อยนะบางทีลูกค้าก็มีขับรถยนต์มาจอดข้างร้านก็สั่งได้เลยนะไม่ต้องลงมาจากรถนะครับ
เชิญครับสั่งได้ครับ
นี่ครับผัดขึ้นมาใหม่ๆเลยนะครับ
30 บาทพิเศษกะเพรา
ถ้าพิเศษ30 บาทนะครับทุกคน
ใช่พิเศษกะเพราพิเศษข้าวบอกได้เลย
พิเศษกะเพราพิเศษข้าวได้หมด
ข้าวเพิ่มฟรีใช่ไหมครับโอ้โห
ได้ใช่บางคนบอกว่าขอข้าว25บาทก็ไม่เป็นไร
ขอข้าวเพิ่ม
เพิ่มได้ขอบคุณค่ะ
เพิ่มข้าวฟรีด้วยนะครับ เราทำขึ้นมาใหม่ๆนะครับ
คุณลุงอันนี้ 30 บาทนะ
ตัวนี้จะเป็นอะไรนะครับแม่ค้า
หมูป่าผัดสตอ
หมูป่าครับผัดสตอหมูป่าพริกแกงสตอ
หมู
น่ากินมากค่ะ
ป่าผัดสตอนะครับก็ตัวนี้จะเป็น ชุดละ
30 ค่ะ
30 บาทนะครับผม
ใช่ นานๆมีทีมันจะไม่เหมือนกัน
นานๆจะมีทีเพราะว่าหมูป่าราคาเขาจะแพงนิดนึงนะครับ
ใช่
ก็ขอขึ้นราคาหน่อยเนาะ บางอย่าง ครับผมนี่เลยนะครับร้าน
กระเพรา yellow car
เต้าหู้ทรงเครื่อง
กะเพรา yellowcar นะฮะ 20 บาทนะครับผม
กินไม่ได้
เป็นไข่ดาวขายใบละ
ใบละ5 บาท
5 บาทนะ
ได้ครับผม
ถ้าบวกไข่ดาวก็25 บาทนะครับ
ได้ครับ เพิ่ม5 บาท
นี่ครับพนักงานนะครับ
เอา
มาซื้อ
ให้ลูกค้าได้กินกันเราไม่ได้หวังกำไรเยอะแยะ
แบบนี้จะพิเศษค่ะ
อันนี้พิเศษนะครับทุกคน 30 บาทนะครับ
ได้เลย
โอ้โหห่อใหญ่มากฮะ
กระเด็น
ต้องบอกว่าขายได้ยังไงในราคานี้ในยุคนี้
ถ้าพูดจริงๆแล้วอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เราก็ไม่ได้ว่าขายแพงนะ
ครับ
เลือกเลยเจ๊
เราไปซื้อกันบางคนไปนั่งข้างนอกกันจานหนึ่ง50 บาทอ่ะ
ใช่ครับ
50 บาทบางทีไม่อิ่มด้วยค่ะ
50 บาทนี่ไม่มีไข่เลยนะ
ใช่ค่ะ
จะไม่ได้ด้วย
ขาย ที่นี่ กี่โมงครับ
เริ่มประมาณ4 โมงถึง2 ทุ่มครึ่งค่ะ
ประมาณ 4:30 ถึง สองทุ่มครึ่งนะครับ
ทุกวันไหมคะ
ขายทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับ
ทุกวันค่ะ
ขายทุกวันนะครับ
ใช่
ทางร้านเรามีรับออกงานในเขตแถวนี้ไหมครับหรือว่าขายที่หน้าร้านอย่างเดียว
ก็มีนะ
ตอนนี้ ก็มีคนจ้างไปบ้างแต่ว่า
มีคนเรียกเข้าไปครับ
ใช่
อ๋อครับผม
แต่จ้างไปแบบว่าออกพวกงาน คนมาเลี้ยงคนกรรมการอย่างเงี้ยค่ะก็ลากไปทางรถนี้เหมือนกันเอา
อืม
ครับ
ไปหมด
ก็คือทำเป็นห่อเหมือนกันเลี้ยง
ก็แล้วแต่ว่าสมมติคุณเหมาคุณจะเหมากี่คนล่ะ
ครับ
นะคุณจะเหมาผมกี่ห่อฮะ
อ๋ออย่างทำโรงทานอย่างทำ
สมมติว่า
ใช่ใช่
ไม่ได้ผมเลี้ยง
100 ห่ออย่างเงี้ยค่ะ
300ห่อใช่ไหมผมก็ทำไป300ห่อฮะ
อ๋
ใช
แต่ว่า
่
อ
คือทำ ทำไปกินไปไม่ทำทีเดียวฮะทำเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ใช่
อ๋อ
ทำเรื่อยๆเหมือนขายเลยไม่ได้ผัดไว้อย่างนี้
ไม่ได้ห่อไป
ครับ
โอเค
ใช่ไหมคะ
มีเบอร์โทรร้านไหมครับขอเบอร์โทรร้านได้ไหม
คือไปตักเสิร์ฟให้เลย
เบอร์โทรร้านเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ครับผม
เอาเบอร์โทรที่มันคงนิดนึง
<laughs>
พ่อค้าแม่ค้าก็น่ารักอัธยาศัยดีนะครับพูดเพราะน่ารักมากครับ
065ค่ะเบอร์โทร
ครับผม
065 910 0859
ครับผมก็ในเขตการตัวเมืองกาญจนบุรีก็โทรมาสั่ง
ได้โทรสั่งได้ใช่ส่วนมากลูกค้าบางคนก็
ได้เลยนะใครที่อยากเอาไป
add ไลน์ไว้ขอเบอร์ไว้พอสั่งก็มาเอาอย่างนี้ก็มี
ครับ ครับผมแล้วก็ลูกค้าที่ต่างจังหวัดก็โทรมาสอบถามเส้นทางได้นะ
ได้
ครับผม มาไม่ยากนะผมตั้ง GPS มาที่ตลาดโต้รุ่งหรือว่า
ใช่บขสนี่ก็เห็นแล้ว
ขนส่ง บขส.ที่กาญจนบุรี
เข้าบขสมาเลี้ยว
เหมือนเป็นแลนด์มาร์ค
ครับ
เหมือนเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งได้เลยค่ะแถวนี้นะคะ
ครับ ถ้าเป็นกับข้าวของเรานี่คือแต่ละวันเราก็จะทำสลับไหมครับ
ใช่ใช่ไม่เหมือนกันสักวัน
ครับแต่ว่ากะเพรานี่คือจะมีทุกวันแน่นอน
ยืนหลักเลยสามถาดนี้ก็คือมีเหมือนกัน
ตัว
อ๋อสามถานียืนพื้น
ทุกวันเลย ใช่แล้ว
นะครับ ถ้าเป็นเฉพาะไข่ดาวนี่วันหนึ่งเราประมาณกี่แผงครับ
ก็ใช้วันหนึ่งก็ประมาณ120เดียว120ใบถึง150ใบครับ
120ใบถึง150ใบเลยนะครับถ้าเป็นข้าวแล้วครับประมาณกี่กิโลบอกได้ไหมครับ
ใช่ครับ ข้าวเหรอฮะ
ครับ
ข้าวเหรอครับ ก็น่าจะขายวันหนึ่งก็ประมาณ เกือบ30โลอ่ะ
โอ้30โลเลย
ถังหนึ่ง15 โลป่ะคะ
30โลเลยนะครับทุกคน
วันหนึ่งขายประมาณ24โลช่วงนี้นะ
ครับ
24 23แล้วแต่
24 23กิโลนะ
24 23 25ประมาณนี้แหละประมาณนี้นะครับพูดว่า
ครับ เรียกได้ว่า ถูกใจคนที่งบน้อย
ใช่ใช่
อร่อย
เราต้องอา
ในราคาประหยัดนะฮะได้กินของดีในราคาถูกนะครับ
ศัยขายมากหน่อยเพราะว่า
ใส่ปริมาณเยอะ
หนึ่งของก็แพงฮะแล้ววัตถุดิบเราใช้ค่อนข้างอย่างดีหมด มันจะเป็นน้ำมันพืชเป็นพวกซีอิ๊วพวกน้ำมันหอยแล้ว
ครับผม เราเริ่มขายแบบนี้มานานหรือยังครับ
อ๋อตรงนี้ผมขายได้ จะ2 ปีแล้วครับ
2 ปีแล้วนะฮะ
โอ้โห
เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจเลยนะครับ
ครับผม <laughs> แรกๆก็ไม่ดีหรอกขายใหม่ๆก็คืนนึงก็ประมาณ800-900 บาทเอง
ครับ
ขายใหม่ๆนะ
ครับ
คนยังไม่ค่อยรู้
ถ้าเป็นช่วงนี้ล่ะครับ
ตอนนี้ก็พอได้ฮะ
พอได้เนาะครับ
คืนนึงพอได้
มันแบบ
นี่ฮะ
หมูเราอะจะเป็นหมูเกรดเอนะฮะ
นะฮะตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
นี่ครับ
โอ้อันนี้เป็นหมูเกรดเอเลยนะ
ใช่หมูเราเนื้อดีอ่ะไม่มีผสมอ่ะ
ไม่มีมันเลย
ครับ
หมูล้วนครับไม่มีผสมอย่างอื่นเลย
ผสมไก่ไม่มีมันหมู
เอา ร้านอื่นยังไงเราไม่รู้แต่ของเราใช้หมูวัตถุดิบแบบนี้เลยครับ
ครับผม
ราคาถูกก็จริงแต่เราใช้ของดีครับ
ลูกค้าก็คือคนในครอบครัว
<laughs> ใช่
ลูกค้ากินแบบไหนเรากินแบบไหนลูกค้ากินแบบนั้น
อยากให้เขา มากินแล้วอยากให้มากินอีกเนาะมาแล้วมาอีกเนี่ย
ใช่ ใช่ คือทำแล้วว่าเรากินได้เขาก็ต้องกินได้ไม่ใช่ว่าเขากินไม่ได้เรากินได้ไม่ได้ทำก็ต้องให้ดีฮะ
ครับ
ของพวกนี้
คือเรากินแบบไหนลูกค้าก็ต้องได้กินแบบนั้นใช่ไหมฮะนี่ครับ
ใช่ครับ
นี่นะฮะไข่เจียวนะครับทุกคน
ไข่ดาว
ตัวนี้อันนี้ไข่ดาวนะครับทุกคน เดี๋ยวผมเอา ตัวนี้ห่อหนึ่งครับ
ใส่ห่อหรือว่าน่ากินนี้
ใส่ห่อครับผม
ใส่ห่อกันเลยเนาะ
ครับ
วันเอาอะไร
มา ครับห่อหนึ่งนะครับปริมาณ20 บาท เอาดีๆนะเราจะไปหลายร้าน
พี่บัสเอาผัดหมูป่า
<laughs> ครับ ครับ
ผัดหมูป่าธรรมดาแล้วก็ นู่นเลยขอหนึ่งผัดเต้าหู้
น่ากินทุกอย่างเลยนะครับทุกคนขายในราคา20 บาท จะเป็นตัวนี้อย่างเดียวนะฮะขายในราคา30 บาทเพราะหมู
วันนี้เพิ่งจะมีวันแรกที่เป็นราคา30นอกนั้นเป็น20ทุกวันเลย
นานๆจะมาทีเนาะ
ใช่แล้ว
หมูป่าแพงด้วย
แล้วแต่วัตถุดิบใช่ค่ะ แล้วแต่วัตถุดิบของเรา
แล้วก็ผัด
ค่ะ
คือลักษณะจริงๆนะลูกค้าเขาเข้าใจฮะเราขายราคานี้นะ
ครับ
คือถ้าคุณลูกค้าทานทั่วไปเนี่ยแล้วคุณไปสั่งหมูปลาข้างนอกกินนะ
โอ้ ครับ 30 บาทก็ไม่แพงแล้ว 30 บาทก็ถูกแล้วนะครับ
ไอ้ลำพังเนี่ยค่ะสต๊อก
จานหนึ่งอะ 50-60 บาทอยู่ครับ
ใช่ค่ะ60 70
บางที่50-60 บาทได้นับชิ้นด้วย
ครับผม เดี๋ยวจ่ายตังค์ครับ นี่ฮะ ผัดกะเพราสูตรไม่ใส่น้ำมันด้วยนะครับ
ไม่ต้องใช้น้ำมันฮะ
ไม่ใช้น้ำมันนะฮะ
ไม่ใช้น้ำมันครับ ให้น้ำผัดอย่างเดียวฮะ
ใส่น้ำลงไปนะครับครั้งหนึ่งจะผัดประมาณกี่กิโลครับครั้งละกี่กิโล
ครั้งละ1 โลครับ
ครั้งละ1 กิโลนะครับ
ใช่ครับผม
เรียกได้ว่าตัวนี้จะเป็น signature ทางร้านจะมีขายทุกวัน
ทุกวันครับ คือจริงๆแล้วหนึ่งกะเพราเนี่ยเป็นหลักนะฮะไอ้พวกนั้นพวกตัวเสริมฮะ
ครับ
มีเสริมผัดกันเปลี่ยนกันไปว่าบางทีก็มีไก่รวนบางครั้งก็มีพวกผัดผักรวมเงี้ย มันจะมีอยู่ปนกับพวกนั้นฮะมีแจมให้ลูกค้าครับ
มันคือเพจอะไรอ่ะ
ผัดแบบแห้งใส่แค่น้ำ จะคั่วให้แห้งนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็
ใช่ครับ
ค่อยใส่ ใส่เครื่องปรุงทีหลังนะฮะ
ใช่ครับ
จะใช้เป็นน้ำมันหมูให้เขารวนของเขาเองนะครับใช่ไหมครับ
ผัดไปเรื่อยน้ำเขาจะออกเขาเองฮะ
น้ำ
เดี๋ยวเขาออกเสร็จเขาก็จะกลืนน้ำเข้าไปอีก
ครับผมน้ำในตัวของหมูสับนี่แหละครับ
หมูครับ ใช่ครับออกเองฮะ
คิดอะไรไม่ออกบวกกะเพรา แต่ว่าพิเศษที่ราคา20 บาท อยู่ในตัวเมืองที่เจริญแบบนี้หากินยากมากนะครับที่ขายในราคา20 บาทและกาญจนบุรีนี่คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหญ่ของประเทศไทยด้วยนะครับ
ใช่ครับ
น้ำมันหมูเริ่มจะออกแล้วนะครับ
ใช่ครับ
น้ำในหมูค่ะ ส่วนมากหมูพวกนี้มันจะเป็นน้ำหวานคายน้ำหวานออกให้มัน
ใช่ครับ
อันนี้ไม่มีติดกระทะเลยนะครับ
ไม่มีครับ
อันนี้เป็นกระทะเหล็กไหมครับตัวนี้
ใช่ครับ
กระทะเหล็กอย่างดีเลยนะครับ
กระทะเหล็กลูกนี้ใช้หลายปีแล้วครับ
เครื่องปรุงก็จะมีนะ ผงชูรสแล้วก็รสดีนะฮะน้ำซอสนะครับ หลักๆเลยนะครับทางร้านเขาจะทำเป็นกะเพราหมูสับ
ผัดกระทะต่อกระทะ
นะ ผัด
ใช่ครับใช้กระทะต่อกระทะ
กระทะต่อกระทะนะฮะกระทะหนึ่งเขาจะทำครั้งละ1 กิโล
ครั้งละ1 โลครับ
ครับ
ครั้งละ1 โล
หมูเมื่อกี้นะคะ1 กิโลผัด
อันนี้ทำหมูรวนครับหมูรวนซีอิ๊วครับ
อ๋ออันนี้เป็นหมูรวนซีอิ๊ว
อ๋อ
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นหมูรวนซีอิ๊วนะไม่ใช่กะเพรา
ติด ใช่ใช่ ติดหวานเค็มครับพูดนะฮะ
อ๋อ ออกหวานเค็ม
ใช่มันมีหวานเค็ม เด็กก็กินได้ผู้ใหญ่ก็อร่อยครับ ทานได้หมดครับ
ตอนนี้ลูกค้า เข้าไม่ขาดตักไม่ได้หยุด ลูกค้าจะมาเรื่อยๆนะครับเนาะ
ครับผมมาเรื่อยๆครับ
ถ้าเวลาไหนจะมาแบบเยอะๆเลยครับ
ก็มันไม่แน่บางทีก็ประมาณสัก6:30 6 โมงทุ่มเงี้ยทุ่มบางทีก็ยืนรอกันเยอะฮะ
ครับ
แล้วแต่
เราต้องทำ เตรียมไว้แบบนี้ตลอดเวลาเลย
ใช่ครับ
เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ใครที่ไม่ชอบแบบเผ็ดนะก็จะ
ส่วนมากจะเป็นเด็กกินไม่กินผักอย่างเงี้ย
ตัวนี้จะเป็นเด็ก เด็กกินเนาะ
ก็ไม่ใส่ผัก
ตักข้าวมายัง
หมดแล้ว
เอาแล้วอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปหุงข้าวก่อนครับ
วันนี้ข้าวหมด
ใช่แต่ไม่ทัน
ข้าวหมดไปแล้วนะครับ
ผัดพริกแกงหมูป่าใส่สตอ
หมดไปกี่ถังแล้วครับแม่ค้าวันนี้ข้าว
อันนี้หมดไปหม้อ ใกล้จะหมดหม้อนี้
โอ้หม้อที่2จะหมดแล้วนะครับข้าวนะฮะ
ประมาณวันนึงก็ประมาณ4 หม้อ
โอ้ฮะ วันละ4หม้อนะวันนี้หมดไปจะ2หม้อแล้วนะครับเดี๋ยวไปหุงข้าวนะครับแป๊บนึง
อันนี้ห่อหนึ่ง50 บาท ผัดหน่อไม้ผัดกะเพราหน่อไม้ค่ะหน่อไม้สด
เราทำขึ้นใหม่ๆเลยนะครับทุกคนน่ากินมากนะครับ
หมูป่า ใช่แล้ว ป้าแท้ก็ไม่ใช่หมูป่าดิ อันนี้หมูรวนเค็มค่ะ
หมูรวนเค็มนะครับลูกค้าผัดขึ้นมาร้อนๆเลยนะครับเมื่อกี้นะ นี่นะ
โอ้ยค่ะเจ๊ 45
ลูกค้าแต่ละคนมาเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่าคนละ 2-3 ห่อเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาหมูปลาแล้วก็หน่อไม้กับนั่น
อย่างละห่อใช่ไหม
ครับอันนี้สองอย่างสองอย่างนี้ห่อหนึ่งครับแล้วก็นี่ห่อ
โอ้โหโหหนูทอนเกินใช่ไหม
เออ งงพี่
โอ้อันนี้จะตัก 30 บาทนะไม่ได้ตักราด20ถ้าผสมจะเป็น40
อันนี้ราดข้าวห่อ
บาทย่ำเดียว ใช่ กินได้นะใช่ แล้วเจ๊โก้เลย เอายังไงดี
นี่แหละ
เอานี้ผสมกันเลย
หมูป่านะ ถ้ารวมนี่เท่าไหร่นะครับแบบนี้
อันนี้40 บาท
40 บาท
ใช่เพราะว่าปกติถ้าผสมอย่างอื่นจะเป็น30ทั้งหมูป่าจะแพงก็เพื่อนอย่างนี้ก็
ครับ ครับผม
ค่ะ
ของลุงเอาหมูป่าหนึ่ง
ว่าเลย
หน่อไม้หนึ่ง
โอเค
เต้าหู้นี่จืดใช่ป่ะ
ใช่ต้องแบบมาผัดซอสอย่างเงี้ย
งั้นเอาผัดขึ้นคิดอีกหนึ่ง
โอเค
ผัดสิ้นคิดฮะ
ผัดกะเพรา
น่าจะเป็นผัดกะเพรานะครับคิดอะไรไม่ออกบอกผัดกะเพรา <laughs> เมนูที่กินง่ายที่สุดแล้วนะครับในยุคนี้ โอ้โหขายคนเดียวตอนนี้ขายไม่ทัน ลูกค้ายืนเต็มหน้าร้านแล้วนะครับตอนนี้
สองคนไม่ได้มีลูกจ้าง
ทำ 2 คนไม่มีลูกจ้างด้วยนะครับ วันนี้หมูป่ามาวันแรกด้วยนะครับถือว่าเราโชคดีมากๆนะครับมาถูกวันวันนี้
โห ทั้งเลยเจ๊ ทั้งกิโลอะ โลครึ่งโลละ30โลครึ่งเท่าไหร่ช่วยหน่อย
โลครึ่งก็45
โอเค45 บาทจ้า50 บาทอันนี้โอ้เอากระเพราอีกหนึ่งห่อ ถูกแล้วโอเค55บวก 40 ยัง
แล้วหน่อไม้มาให้ลุงยัง เออ
หมายเลย
เขาเรียกอะไรรวมกันนี่
ไม่พอบอก
อ๋อ
หน่อไม้เนี่ยของเด็ดเลย
เนาะ
หน่อไม้ของเด็ด
นี่ลูกค้าบอกหน่อไม้นี่ของเด็ดเลยนะครับ
เป็น
มานี่ต้องสั่ง
70กับ45
115
โอเคเห็นไหมลูกค้าช่วยคิดตลอดเลย เอาอะไรจ๊ะกะเพราไข่ดาว
ฮัลโหล
โอเค
ลูกค้าต้องช่วยคิดใช่ไหมครับขายคนเดียวไม่ทัน
ใช่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ น้ำตาล
กะเพราไข่ดาวนะครับไข่ดาวก็บวกไข่ดาวเป็น25 บาทนะครับ
25เอากะเพราด้วย ไว้จ้ะ
นี่นะครับวันนี้ข้าวนะครับ
จะหมดแล้ว
หม้อที่2นะครับจะหมดแล้วนะครับ ขายเฉพาะข้าวก็วันละ4หม้อเลยนะครับ
มีครับ
40 บาท
กะเพราไข่ดาว หนึ่งแล้วก็
หมูป่าผัดสตอ ไข่ดาวด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
หมูป่าผัดสตอของวันนี้
สองอย่าง50ใช่ไหม
เพราะอันนี้จะตัก30 บาทค่ะถ้าเป็นไข่ดาวจะเป็น35ถ้าเป็นกะเพราไข่ดาวก็25เหมือน
อันนี้ตัก30 บาทไม่เอาไข่ดาวไม่เอาไข่ดาว
โอเค โอเคได้ค่ะ
ทันไหมครับแม่ค้า
ทาน
ทันนะ
แบบนี้ประจำอยู่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวนี้ประจำเลยใช่ไหมครับโอ้โห
ใช่มันก็ปกติอยู่แล้ว
ครับเป็นปกติไปแล้วนะครับ
ถ้ามีคนช่วยจะช้ากว่าตัวเองทำ
อยู่คนเดียวไม่มีใครเกะกะเนาะ
ใช่ใช่
วิ่งถนัด
55 บาทจ้ะ
เดี๋ยวขาดอีก3 บาท
อ๋อไม่เป็นไรขอฝากไปก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวดาวนะครับแป๊บ
ไม่เป็นไรฝากไปก็ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวไปเอาแค่ตรงนี้ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคครับลูกค้าก็น่ารักแม่ค้าก็น่ารัก <laughs>
เอาอะไรจ๊ะ ไม่เผ็ดไม่พอ
โอเคนะครับพ่อแม่ค้าแล้วก็พ่อค้าวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับครับผม โอเคนะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะครับก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับที่ตลาดโต้รุ่งกาญจนบุรีก็อยู่ใกล้ๆกับบขส.หรือว่าขนส่งกาญจนบุรีนะครับ
ซอยตลาดผาสุกค่ะ
ซอยตลาดผาสุก
ใกล้แล้ว
ครับผมนะ ฮะนี่เลยนะครับ กะเพราyellowcar 20 บาทนะครับกาญจนบุรีร้านนี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดมากๆนะครับเดี๋ยวเราซื้อไป กินที่ห้องพักนะครับวันนี้ โอเคครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม